ดังนั้นธุรกิจบ้านเราถ้าเกิดซื้อเครื่องจักรญี่ปุ่นเป็นไงครับ เวลามีการ maintenance ก็ดีหรือการติดตั้งต่างๆไปฮะ เขาต้องบินมาครับใช่ไหมญี่ปุ่นต้องบินมา เมื่อบินมาปั๊บเป็นไงค่า service การเลี้ยงดูต่างๆเนี่ย เราก็ต้องจ่ายนี่คือของญี่ปุ่นเป็นประมาณนั้น ดังนั้นเครื่องจักรเนี่ยลดได้บ้างนะอีกตัวหนึ่งนะครับก็คืออันนี้ผมพูดในด้านความปลอดภัยก่อนนะคือในเรื่องของ media อันนี้ก็คือการสื่อสารนะเป็นการสื่อสารนะครับ อันนี้เรียกว่าการสื่อสารเรียก media การสื่อสาร การสื่อสารนั้น เป็นการสื่อสารระหว่างคนกับคน การสื่อสารระหว่างคนกับสิ่งแวดล้อม การสื่อสารระหว่างคนกับเครื่องจักรเครื่องไม้อุปกรณ์นะอย่างเช่น อะไรบ้างล่ะ การสื่อสารกับคนนะการติดป้ายครับ ห้ามสูบบุหรี่นะ อันนี้ก็เป็นการสื่อสารนะก็คือการสื่อสารนั้นมีอาจจะเป็นการสื่อสารด้วยการพูดนะกับการสื่อสารที่ไม่ใช้การพูดเขาเรียกว่า verbal communication กับ non verbal communication non ก็คือไม่พูดแต่ใช้ภาษาสัญลักษณ์เขาเรียก non verbal communication นะครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้ครับ ก็คือตัวการจัดการครับเนี่ย การบริหาร นะการบริหารการจัดการ ซึ่งตัวนี้เป็นไงครับ เป็นตัวที่มีความสำคัญนะใครล่ะครับ ก็คือเราใช้นี่แหละฮะใช้เบอร์1อันนี้เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะครับ ก็คือ คนต้องไปจัดการ ใครแล้วก็คือพวกเราไง leadership ครับ เราจะต้องไปจัดการก็คือหัวหน้างาน หัวหน้างานต้องไปทำอะไรครับ P D C และ A ใช่ไหม ก็คือไปเรื่องของวางแผนใช่ไหมตัว D นี่ก็คือทำใช่ไหมฮะตัวนี้คืออะไรฮะเช็คใช่ไหม นะตัวสุดท้ายคือไง ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็ไป action ต่อ นี่ก็คือวงจรนะฮะโดยหัวหน้างานครับ เราจะออก schedule ในเรื่องของงานดีไซน์สักฉบับหนึ่งไหมครับ เราจะต้องมีวางแผนใช่ไหมงานนี้เนี่ยลูกค้าจะเอาเมื่อไหร่อย่างไร ก็จะต้องมี progressive มี status ของมัน ใครเป็นคนติดตามครับ หัวหน้างานเป็นผู้ติดตาม อันนี้ก็คือในเรื่องของ ปัจจัยต่างๆ ในเรื่องการสื่อสารนะฮะก็ ผมพูดในเรื่องของ safety นะครับว่าวันนี้มันจะมีเรื่องนี้ แต่ถ้าเกิดในการบริหารการจัดการทั่วไปนั้นนะก็จะมี man machine แล้วก็ material นะถ้าเกิดตัวต่อไป M ตัวนี้ก็คือ material นะฮะ MET material IAL นะเป็น material คืออะไรครับ พวกวัตถุดิบนะอันนั้นก็ ไม่พูดถึงตัวด้านนั้น เอาเฉพาะในส่วนของ safety ว่ามีอยู่ 4 ตัวนี้นะครับ เอาละครับ ในตัวที่ 2 การวิเคราะห์งาน ในการวิเคราะห์งานนั้นชื่อก็บอกแล้วนะวิเคราะห์แยกแยะ ย่อยละเอียดออกไป วิเคราะห์เพื่ออะไรครับ เพื่อค้นหาอันตรายในการทำงานในแต่ละขั้นตอนนั้นเดี๋ยวเราจะฝึกวิเคราะห์งานแต่ละงานกันนะตัวสุดท้ายก็คือในเรื่องของการรายงานการสอบสวนอุบัติเหตุ ตัวนี้เป็นการปฏิบัติที่เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะวัวหายและล้อมคอกตัวนี้นะซึ่งไม่ได้เป็นการทำงานแบบมืออาชีพ ถ้าเกิดเป็นการทำงานแบบมืออาชีพแล้วเนี่ยต้อง proactive ก็คือต้องป้องกันไว้ก่อนนะแต่ตัวนี้ก็คือเมื่อมันเกิดแล้ว แต่เป็นไงป้องกันไม่ให้มันเกิดซ้ำในอนาคต ซึ่งสามารถทำได้ไหมถ้าเกิดเราแก้ตรงจุด เกาตรงจุดแก้ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเกาไม่ตรงจุดก็ไม่ได้ อันนั้นก็คือขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์นะการวิเคราะห์อันตรายนะครับ คราวนี้ ในตัวแรกนะเรากลับมาตัวแรกนะครับหมวดเช้าเนี่ยก็คือในช่วงเช้าเนี่ยเราจะเรียน 3 หมวดนั้นนะฮะตัวแรกนั้นก็คือเรื่องการตรวจความปลอดภัยนะครับ ในทางกฎหมายคำว่ากฎหมายก็คือกฎกระทรวงครับเมื่อวานพวกเราเรียนมาแล้วเนาะพรบความปลอดภัยปีพศ 2554 กฎกระทรวงปีเท่าไหร่ครับ 2549 นะโอเคครับ ใน 2 ตัวนี้เขาบอกว่าการตรวจความปลอดภัยนั้นเป็นเครื่องมือนะเป็นเครื่องมือ ครับถ้าเกิดงานช่างเป็น tool นะเป็น tooling นะเป็น equipment เป็นเครื่องมือที่มันดีที่สุดครับสำหรับหัวหน้างาน เรื่องของการค้นหาอันตรายจากเนี้ยจาก workplace จาก working area นะครับ รวมถึงความเสี่ยง ความเสี่ยง risk นะความเสี่ยงครับ risk ทุกที่มีความเสี่ยง ตึกนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยง ใช่ไหมเราจะรู้ได้ไงว่าตึกที่สร้างอยู่เนี้ยมันใช้งานไปแล้วกี่ปีนะถ้าเกิดเราเอาของนะมากองไว้มาซุกไว้นะมาบรรจุที่นี่เยอะๆไม่แน่ครับนะถ้าเกิดว่ารากฐานไม่ดีนะมันอาจจะมีผลกระทบก็ได้นะช่วงกับอะไรเงื่อนไขถ้าเกิดมีแผ่นดินไหวเข้ามาอันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของความเสี่ยงนั้นมีอยู่ทั่วไปนะครับพวกเราเดินทางมาจากบ้านนะออกจากบ้านปั๊บขับรถขับลาเสี่ยงไหมครับเสี่ยงใช่ไหมไม่รู้เขาจะชนเราเราจะชนเขาอ่ะนี่คือเรื่องความเสี่ยง ดังนั้นเป็นไงบริษัทขายประกันภัยมันเนี่ย มันขายตัวนี้ครับขายความเสี่ยงก็คือคุ้มครองความเสี่ยงให้กับทุกๆคนใช่ไหมฮะก็คือบริษัทประกันภัยนะยิ่ง ยิ่งเป็นฮะยิ่งมีประกันเป็นไงคนมันยิ่งเสี่ยงคนยิ่งกล้านี่คนไทยเราเป็นอย่างนั้นนะครับ ตัวต่อมานะครับ ที่บอกว่าเรื่องของเมื่อสักครู่นี้ นี่คือจป.หัวหน้างาน กฎกระทรวงปี 49 นะครับเมื่อวานจำได้เนาะนะมันชื่อมันยาวมากเลยนะกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารการจัดการด้านความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานปีพ.ศ. 2549 กำหนดว่าจป.หัวหน้างาน นะเครื่องน้องบันทึกใน error ไหมนะคำพูดผมเร็วไปมั้ย ไม่เร็วเนาะนะเดี๋ยว error นะฮะจป.หัวหน้างานนั้นมีหน้าที่ในการตรวจสอบสภาพการทำงาน นะครับเขาให้จป.หัวหน้างานนะเป็นบทบาทเป็นหน้าที่ที่กำหนดไว้ในข้อกำหนดกฎหมายครับกฎหมายกำหนดอย่างนั้นนะ แสดงว่าเป็นไงครับถ้าเกิดหัวหน้าไม่ดำเนินการ ไม่ทำตรงจุดนั้นนะครับเมื่อลูกน้องเกิดบาดเจ็บได้รับอันตรายเนี่ยหัวหน้านั้นจึงมีความผิด หัวหน้าจึงมีความผิดครับ ผิดอะไรอ่ะก็ผิดกฎหมายฮะ กฎหมายอะไรครับก็อาญาครับ การจัดการด้านกฎหมายความปลอดภัยนั้นอ่ะมันเป็นคดีอาญาครับเป็นคดีอาญานั่นก็หมายความว่าเป็นโทษที่ถูกกำหนดไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาด้วยนะก็จะมีโทษอยู่5สถานนะก็ ประหารชีวิตคงไม่หรอกครับ จำคุกครับแน่นอนนะมันเพราะโทษอาญามี5สถานประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์สินของเราก็จะอยู่ที่จำคุกครับ เอาละครับมาสรุปตรงนี้ว่าในส่วนของ การตรวจความปลอดภัยนั้นนะครับกฎหมายกำหนดให้หัวหน้างานเนาะเป็นผู้ตรวจนะตรวจอะไรบ้างล่ะก็ตรวจ unsafe condition ครับนะ unsafe condition ก็คือตัวไหนล่ะตัวนี้ตัวสภาพการไม่ปลอดภัย นะครับเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรสถานที่นะมันไม่เอื้ออำนวยก็ตรงนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของอื่นๆนะมีอะไรอีกครับก็คือในส่วนของการทำงานดูแลเรื่องของการใช้อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลอันนี้ PPE นะฮะ มาจาก Personal Protection นะตัว Equipment นะตัวล่างนั่นคือ Personal แปลว่าบุคคลครับ Protect ก็คือ Protection แปลว่าการป้องกันอันนี้ก็ Equipment นะอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลเรียกตัวย่อว่า PPE นะของหน่วยงานที่รับผิดชอบนั่นก็หมายความว่า เราดูแลเรื่องอะไรอ่ะเราคุมไซต์งานพนักงานทำงานเรางานเชื่อมก็กระบังหน้ามีไหม นะครับอะไรอีกล่ะแว่นตาป้องกันมีไหมนะถุงมือมีไหมปลอกแขนมีไหมนี่คือสิ่งที่หัวหน้าต้องไปดูนะครับส่วนรายละเอียดของพรบอันนี้ผมให้ดูว่า มันจะอยู่ในมาตรานี้มาตรา 22 เรื่องของ อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลนะครับแล้วกำหนดไว้ในมาตรา 7 ว่าอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลนั้นนะครับ นายจ้างต้องเป็นผู้จัดให้ลูกจ้างครับ นะนายจ้างเป็นผู้จัดให้ถ้าเกิดนายจ้างไม่จัดให้เกิดเด็กนั้นมีปัญหาเช่นทำงานแล้วเกิด สะเก็ดไฟนะประกายไฟหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสะเก็ดแล้วกระเด็นเข้าตาแล้วพนักงานตาบอด นายจ้างนั้นโดนโทษทางอาญา นะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับต่อมานะครับในเรื่องของรูปแบบในการตรวจเอ๊ะ เราจะตรวจความปลอดภัยเนี่ยมันมีรูปแบบในการตรวจอะไรบ้างล่ะในกฎหมายนั้นบอกว่าการตรวจนั้นมันมีการตรวจอยู่3ลักษณะนะ ลักษณะแรกคือการตรวจโดยผู้ชำนาญการหรือวิศวกรเป็นการตรวจโดยมืออาชีพ expert เป็น professional พวกนี้ก็คือมืออาชีพครับอะไรบ้างอ่ะอย่างเช่นในส่วนของการตรวจสอบอย่างหม้อน้ำครับ boiler นั้นต้องให้วิศวกรใช่ไหมวิศวกรเครื่องกลนะฮะที่มีใบกวเป็นผู้ตรวจสอบ บุคคลธรรมดาทั่วไปไม่ได้จปวิชาชีพก็ไม่ได้ครับเพราะคุณไม่มีวุฒิวิศวะเครื่องกลแต่ถ้าเกิดจปวิชาชีพคนนั้นจบวิศวะเครื่องกลมาด้วยโอเคครับคุณตรวจได้เพราะคุณสามารถที่จะเซ็นตรงนั้นได้ทรายได้แต่อย่าลืมนะต้องมีใบประกอบวิชาชีพของเฉพาะทางนะครับไฟฟ้าเหมือนกันนะไฟฟ้าโรงงานนะฮะคนที่จะตรวจสอบก็คือต้องเป็นวิศวกรไฟฟ้าที่มีใบกวเหมือนกัน นี่คือการตรวจโดยผู้เชี่ยวชาญชำนาญการครับ เพราะเขามีความรู้ในเรื่องนั้นๆแต่ถ้าเกิดเราไม่มีความรู้ไม่ได้เพราะอะไรการที่เราจะไปรับรองการันตีอะไรสักอย่างเนี่ยนะมันจะต้องดูตรงนั้นให้ออกบอกตรงนั้นให้ได้นะครับเรื่องต่อมาครับ เรื่องของการตรวจความปลอดภัยหน้างาน นี่ก็คือเราไปตรวจตรงด้านนี้ครับว่า มันมี unsafe act unsafe condition อย่างไร ก็คือโดยทั่วไปครับใครแล้วครับอาจจะเป็นหัวหน้างานก็คือตัวเราหรือคนที่เรามอบหมาย ในลูกน้องเราเรามีมือซ้ายมือขวาเนาะเรามอบหมายใครก็ได้ที่เราไว้วางใจ นะคนที่ถัดจากเราไปอ่ะใครล่ะ ที่เราจะ พึ่งพาเขาได้ไว้ใจได้ ทางผู้บังคับบัญชาทางผู้บริหารนั้น เรามีอยู่ในใจอยู่แล้วเรามีลูกน้องหลายคนนะแต่คนที่เราไว้วางใจอันดับต้นๆนั้นอ่ะมัน ถูกจัดแรงกิ้งจัดลำดับไว้แล้ว นะฮะ นี่คือเขาเรียกสัจธรรมของการทำงานครับในสมัยที่ผมเป็นผู้บริหารก็เหมือนกันผมมีลูกน้องที่ไว้ใจอ่ะคนนี้มีอะไรบอกหมดครับแต่บางคนเราอาจจะไม่บอกทั้งหมดเพราะอะไรฮะเพราะเรายังไม่มั่นใจว่าเมื่อเราบอกแล้วเนี่ยลูกน้องเนี่ยนั้นอ่ะเขาจะไปพูดต่อยังไง นะคำว่าไม่มั่นใจไม่ได้หมายความว่าเราไม่ไว้วางใจนะแต่เราไม่ไว้ใจว่าถ้าเกิดเขาไปสื่อแล้วเนี่ยมันจะสื่อผิดไหม นะเพราะอะไรฮะถ้าเกิดคนไหนเราเคลียร์ทุกอย่างเราพูดให้แล้วเราคอยสังเกตว่าลูกน้องคนนี้เนี่ยนะไม่ว่าต่อหน้าและลับหลังเนี่ยเขาจะเป็นคนอย่างนี้นะพฤติกรรมเนี่ยเขาจะคงเส้นคงวาโอเคครับเราก็จะพูดให้หมดเลยแต่บางคนเป็นไงเขาบอกว่าไงคนเรานั้นอ่ะมันดูกันไม่ออก นะดูไม่ออกทุกคนน่ะบอกว่าไว้วางใจแต่มันดูไม่ออกดังนั้นในบางเรื่องเนี่ยเป็นไงเราต้องเก็บไว้บ้างแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องงานอย่าเก็บนะเรื่องงานต้องหมดเปลือกนะครับถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องของความรู้หน้างานเนี่ย ลูกพี่ต้องสอนลูกน้องให้หมดเปลือกนะฮะเพราะอะไรครับเมื่อหมดเปลือกแล้วเนี่ยเราสบายจะไปไหนก็ได้ นะถ้าเกิดผู้บริหารไหมไปตีกอล์ฟได้เลยฮะนะอยู่ในสนามกอล์ฟไร้กอล์ฟเป็นไงไม่มีโทรศัพท์มาถามพี่ นะตรงนี้ทำยังไงไม่มีหรอกครับเพราะอะไรเราสอนหมดแล้ว เอาต่อมาครับ เรื่องของกลุ่มอันตรายที่เราต้องตรวจมีอะไรบ้างล่ะถ้าเกิดเป็นสำนักงานนะสำนักงานนะฮะก็มีพวกนี้ครับนะ อย่างเช่นพื้นทางเดินถ้าเกิดเมื่อเช้าถ้าเราขึ้นบันไดด้านนี้เห็นไหม บันไดเราต่างระดับครับ แก้ไขก็บอกว่าเอาเหล็กใช่ไหมออกปั๊บปู ถามว่าเป็นไงผู้ชายใส่คัชชูมันเดินได้เฮ้ยถ้าเป็นผู้หญิงอะสมมตินะถ้าเป็นผู้หญิงเป็นไง นะส้นมันอาจจะพลิกอาจจะปักมาได้อันนี้คือเป็นการตรวจนะฮะมองการมองด้าน safety นั้นนะมองให้มันเกิดอันตรายครับ แต่ไม่ได้เพ้อเจ้อนะ มันเป็นไปได้หมดครับ ถามว่าทำไมไปได้อ๋อคนที่เขามองนั้นอ่ะเขามีประสบการณ์ครับมีประสบการณ์เขาสามารถที่จะเชื่อมโยงหลักของตรรกะได้ครับเหตุและผลว่ามันเกิดขึ้นได้จริง นี่คือเป็นไงคนนั้นต้องมีองค์ความรู้ต้องมี knowledge ต้องมีทักษะต้องมี skill แล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันบอกได้ครับ นะเหมือนกับพวกเราอะ เราสามารถมองอนาคตได้ อย่างผู้บริหารเนี่ยทำไมผู้บริหารเขาสามารถกำหนดวิสัยทัศน์ขององค์กรได้นะครับ เพราะทุกอย่างทำมาด้วยมือครับ เวลากำหนดเป้าหมายองค์กรวิสัยทัศน์องค์กรหรือว่าภารกิจ mission ต่างนั้นอ่ะทุกอย่างเขารู้หมดเพราะอะไร ทำมากับมือ ดังนั้นไม่มีผู้บริหารคนใดที่ไม่ได้รู้เกี่ยวกับ process ตัวเองแล้วรู้หมดแล้วครับแต่บางทีเป็นไงพนักงานบอกว่าเนี่ยเจ้านายไม่เห็นรู้ว่าเรื่องอะไรเลยเจ้านายเขารู้ครับแต่เจ้านายเขาไม่พูดเจ้านายเป็นไงให้ลูกน้องทำใช่ไหม จ้างคุณมาทำงานอ่ะทำไมผมต้องทำเองอ่ะผมตีกอล์ฟบริหารไม่ดีกว่าเหรอเนาะต่อมาครับในส่วนของอุปกรณ์เหล่านี้ถ้าเกิดเราตรวจแล้ว นะครับปรากฏว่ามันไม่เข้าที่เข้าทางนะอย่างเช่นเรื่องของไม่ว่าจะเป็นพื้นทางเดินบันไดทางเข้าลิฟต์หรือช่องทางระหว่างโต๊ะนะที่ทำงานในโรงงานในองค์กรหรือในสำนักงานเนี่ยนะตลอดจนพวกนี่แหละครับสภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพไฟฟ้าแสงสว่างเสียงหรือในส่วนของการระบายอากาศต่างๆเนี่ยนะมันไม่อย่างเช่นเรื่องการระบายอากาศนะอย่างห้องนี้มีไหมครับ